ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จูนมุมความสุขนะคะ พาเพื่อนๆ มาออกกำลังกายช่วงเช้าค่ะ วันนี้มาสายนิดนึงค่ะ จะได้เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยเลยนะคะ วันนี้ดอกคูณออกดอกสวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ดอกคูณเป็นดอกไม้ประจำเมืองขอนแก่นนะคะ ช่วงนี้กำลังออกเต็มเมืองเลยค่ะ ทุกเส้นถนนนะคะ จะมีดอกคูณออกเหลืองอร่ามเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วไปเดินออกกำลังกายกันค่ะวันนี้ วันนี้ตื่นสายมาเดินสนามเล็กนะคะ วันนี้ สนามเล็กก็ประมาณหนึ่งกิโล เราเดินสามรอบค่ะ ได้ประมาณสามกิโล ถ้าไปวิ่งสนามใหญ่ก็สองกิโลครึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้วิ่งสนามเล็กเพราะว่าอากาศเริ่มร้อน จะมีต้นไม้เยอะสนามนี้ บรรยากาศโดยรอบจะสวย จะมีสระน้ำตอนเย็นๆก็จะมีคนเยอะนะคะ เย็นๆกับเช้าๆ ประมาณตีห้าหกโมงวันนี้ตื่นไม่ทันค่ะ วันนี้มาสายนิดนึง เจ็ดแปดโมง ก็เลยเก็บภาพสวนนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นซุ้มตอนที่เราจัดงานพันไม้งามกันค่ะ ซุ้มนี้ก็จะสวย ถ้ามีต้นไม้เขาทำเป็นซุ้มทุกปีจะเปลี่ยนไปทุกปีนะคะ จะเปลี่ยนไปทุกปีปีละครั้งสองครั้ง เขาจะประดับต้นไม้ด้านข้างเพื่อนๆด้านข้างนี้ก็จะประดับต้นไม้ตอนนี้เอาต้นไม้ออกแล้วนะคะ ก็เป็นสวนสุขภาพปกติแหละ ปกติก็นี่เลย ตอนนี้มาเดิน เดินให้ได้สามสิบนาทีนะคะ ถ้าเราเดิน เราวิ่ง ถ้าวิ่งตอน ถ้าวิ่งวิ่งตอนเช้าจะดี อากาศไม่ร้อน อันนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ ก็เลยเดินให้ ให้ได้ชั่วโมงให้ได้ ให้ฝึกตัวเองว่าต้องทำ ถ้าเราทำเป็นประจำมันจะเกิดความเคยชินนะคะ ถ้าเราทำติดต่อกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน เขาบอกว่า มันจะเกิดความเคยชินว่าเราจะทำโดยอัตโนมัติ โดยปกตินะคะ วิธีการให้ร่างกายเราเรียนรู้ พอเราเริ่มทำเป็นปกติทีนี้เราก็จะอยากมาออกกำลังกาย อยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พี่ๆที่เขาออกกำลังกายเสร็จแล้วเขาก็มาคูลดาวน์ คลายกล้ามเนื้อกัน แต่ละมุม บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่น ร่มรื่นมากนะคะเพื่อนๆ มีสระน้ำอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเด็กๆก็มา ปั่นจักรยาน ครอบครัวพามาปั่นจักรยานตอนเช้าๆ มีซุ้มมีที่จัดงาน พันไม้งามนะคะ เขาก็จะแต่งซุ้มเปลี่ยนไปทุกปีเหมือนกัน เราเข้าไปดูซุ้มนี้นิดหนึ่งนะคะ ยังดูน่ารักอยู่เลยนะ นี่เลย น่ารักไหมคะเพื่อนๆ มีหุ่นด้วยแล้วก็มีบ้าน สวยเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไปเดินต่อค่ะ อันนี้รอบที่สามนะคะ เดินไปแล้วสองรอบ การเดินแล้วก็แกว่งแขนไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วยต่อมน้ำเหลืองใต้แขน อันนี้รอบใหญ่ที่จูนเคยวิ่งนะคะนี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งรอบนู้น นี่ค่ะเพื่อนๆรอบใหญ่ รอบรอบใหญ่จะสองกิโลครึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วิ่งรอบนี่ค่ะรอบบึงนะคะ อันนี้บึงทุ่งสร้างใหญ่นะคะ รอบใหญ่จะมีเลน วิ่งแล้วก็เลนปั่นจักรยานนะคะ สองเลน อันนี้ก็จะสวย แต่จะร้อนหน่อยเพราะว่า มันกว้างอะต้นไม้ยังไม่เยอะ แต่สวนนี้ต้นไม้จะเยอะ แล้วก็จะมีลาน ตะกร้อ ลานบาสเกตบอล ลานแบดมินตัน แล้วก็วอลเลย์บอล แล้วก็จะมีเครื่องเล่นให้ คลายกล้ามเนื้อ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชมสวนกันเต็มๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะน้องๆยังเล่น บาสเกตบอล ชอบชอบมาวิ่งค่ะ เพราะวิ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยาก สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาสาย
เหมือนกันค่ะ
<laughs> แต่ไม่มาก็ยังขาดอะไรไปนิดหนึ่ง <laughs> ค่ะใช่
ไม่มาก็คิดถึงค่ะ
พี่พูดถูกเลย พอดีทักทายพี่เขานะ มาสายเหมือนกันวันนี้ พอเราเริ่มอายุมากขึ้นเราก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพนิดนึง เพื่อไม่เป็นภาระลูกหลานนะคะ ถ้าเราแข็งแรงลูกหลานเราก็ ไม่ต้องมาเป็นภาระดูแลเรา เราก็เลยต้องดูแลตัวเองเบื้องต้นนิดนึง วันนี้เหมือนคนจะน้อยนิดนึงนะคะวันหยุด ตอนเย็นจะเยอะค่ะถ้าเป็นวันหยุด วันเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นนะคะเพื่อนๆคนเยอะมาก แล้วก็จะมีลานเต้นแอโรบิกด้วยนะคะ จูนก็ชอบเต้นแอโรบิกกับชอบวิ่งสองอย่าง ถ้าเบื่อวิ่งก็ จะไปเต้นแอโรบิก ชอบมาก เดี๋ยววันหลังจะถ่ายตอนเต้นแอโรบิกให้เพื่อนๆดูนะคะ เต้นไม่เก่งหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่าชอบ ถ้าเต้นแอโรบิกเนี่ยมันจะได้ทุกสัดส่วนนะคะ ได้เอวได้ต้นแขนได้ต้นขา แล้วก็หน้าท้อง จะได้หมด วิ่งวิ่งก็ได้นะคะ วิ่งอะช่วยระบบภายในดีมาก มันจะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้เราเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ซุ้ม อันนี้จะย้อนแสงนิดนึง เราถ่ายท่านี้ให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ โอเค อันนี้ตรงซุ้มทางเข้านะคะเพื่อนๆ จะทำเอาไม้มาทำเป็น ร้านโบราณในเมืองขอนแก่น สมัยก่อน เดี๋ยวเราเดินเราเดินลัดเส้นนี้นะคะ เราเดินลัดเส้นนี้นิดนึง นี่ค่ะลาน ลานเต้นแอโรบิก ส่วนนี้ก็จะมีอยู่สามที่นะคะลานเต้นแอโรบิก อันนี้ลานใหญ่ แล้วก็ลานเล็กอยู่รอบนอกสองสองลาน ก็จะมีสมาชิกของแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะมาเต้น ตอนเย็นๆจะคึกคักมาก ไอ้จุนชอบมาตอนเช้าค่ะอากาศดี ตอนเย็นก็ดีแต่ว่าบางทีเราติด ติดงาน เด็กๆมา หาวิ่งเล่น นี่เลย นี่จะย้อนแสงนิดนึง รอบหนึ่งก็ประมาณ สิบนาที ถ้าเราเดินสามรอบก็สามสิบนาที ถ้าเราเดินนะคะ ถ้าวิ่งก็ประมาณหกนาที ซุ้มนู้นกำลังตัดหญ้า ก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วย พอเราเดินเสร็จแล้วก็จะมาคลายกล้ามเนื้อด้วยเครื่อง เครื่องเล่นพวกนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ครบสามรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปกินอาหารเช้ากัน ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ มุมความสุขจูน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ